มาแล้วครับกลับสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับโอ้โห เช้านี้ปิ้งปลากดเหลืองกับตำปลาทั่วนะได้ปลาหน้าหนูมาด้วยปลาน้ำกกครับ หางแดงแจ๋เลยซื้อมาเมื่อวานอันนี้แต่ว่าอันนี้สดๆใหม่ๆเลยน้ำฝนที่เชียงรายฝนตกหนักครับ ปลากดเหลือง ปิ้งแซ่บๆนะกินกับตำถั่วนะโอ้โหตอนเช้าๆนี่น่าจะบรรยากาศดีมากเลยนี่ปิ้งปลากด ตำถั่วจุดเตาถ่านย่างไฟหอมๆกินกับ ปลาร้านัวๆนะครับปลากด ธรรมชาติเขาบอกปลาอะไรนะเมื่อวานนี่ปลาน้ำอิงไหมนะครับเนี่ย หั่นตัวเล็กๆนี่นะแกงส้มก็อร่อยแกงใส่หน่อไม้ดองก็อร่อยนะแต่ว่าเอาปิ้ง กินกับข้าวเหนียวกินกับตำถั่วเนี่ยตำถั่วตำแตงนะโอ้โหแซ่บมาก ก่อนอื่นเลยก็ ไม่ต้องผ่าไส้ ปลาได้มาใหม่ๆก็สับเอาแต่เงี้ยงมันออกเพราะว่า มันเดี๋ยวมันจะเกะกะ นี่จะหมักเกลือแค่นั้นพอครับแล้วก็เอาไปย่าง แซ่บเลย กินข้าวเช้าด้วยกันเนอะมา นี่ โป่งปีโป่งเดือนนะครับติดปลา จาก แม่น้ำโขงเนี่ย ไหลลงแม่น้ำนี่ก็ได้ปลามา อ่ะเดี๋ยวทำปลาแป๊บนึงครับ แกงส้มอร่อยมากนะปลานี่นะแกงส้มเสร็จตูนเนาะ นี่ครับเป็นปลากดเหลืองครับ ช่วงนี้น้ำสีนี้ปลาก็เลยเป็นสีนี้ ในปิ้งทั้งตัวอย่างนี้เลย นี่ปลาขยง ขยงเล็กหมกหม้อ แกงใส่หน่อไม้ดองนะครับ บางคนก็ผัดเผ็ด ผัดชาได้ ถ้าตัวใหญ่ก็ลาบเลยนี่เหมาะให้นะเธอไปดูดิ ตัวอย่างนะยาย
ของโปรด ของโปรดของโปรด
ของโปรดของโปรดในนา
ปลาโตสวัสดีจ้ายายทัน
ฝน จ้าสวัสดีจ้า
ของแพงป้าแสดงว่ารีสอร์ทออกหลายป้า
เออ
ว้าว
จิ้วก็ได้หลายเตะ
นี่กันนี่ละ
เกี่ยวน้ำกัน
เจ็บน้ำกันนี่
กิโล1,800นะเนี่ยนี่น่าจะ300-400 บาทขึ้นนะเนี่ย
อุ้ยแปะ500พุ่นแล้ว
ถ้าเธออยากจะต้องเด็ดปีกมันออกหน่อยนะเราไปคั่ว
ของแซ่บของหนาฝน
อุ้ย
อาหารตามฤดูกาลครับ
บ่ขยัน
ที่แซ่บกว่าปลากดผมตัว
<laughs>
แต่อร่อยกว่าปลากดโรงเรียนอีก
ครัวเนาะครัวใส่เกลือเนาะ
ขัว ขัวขัวใส่เกลือ ถ้าใส่หลาย
บ่ทอดได้ทอดแล้วมันมอง
ไปสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
ค่ะโอ้ย
ถ้าทอดแล้วมันออก
สวัสดี FC ค่ะ
มาเด้อนี่ใครเคยกินไหม
ผู้ให้ผู้ให้
ตัวนี้ ที่เชียงรายเขาขายกิโล1,800นะครับนี่นะ กินมดกันนี่แหละ
ตัวนี้บ่แม่นได้อนี่เบิ่งดีๆได้อนี่
เนี่ย แมงมัน นั่นมดดำ
อันนี้กินละคิวเลยได้อนี่
มดดำโอ้โหยายไปเก็บคนเดียวได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เด็ดปีกบ่เด็ดไผเด็ดมันโลด
ไม่ต้องเด็ดก็ได้ถ้าขี้เกียจเพราะมันเยอะเนาะ
ขี้เกียจแล้ว
อ่ะเธอเนี่ยพี่หิวข้าวมากแล้วนี่มาดู ปิ้งปลากดครับ ตำถั่วเผ็ดๆแล้วก็ ใส่บะกอกน้ำตำถั่ว อันนี้มาแค่เกลือพอครับ ย่างไฟอ่อนๆของกินบ้านเฮาแล้วนี่
ป้าตัวใหญ่โอ้ยมีหอดนี่กวางเลย สียังเหมือนกัน ตัวอะไรนี่ กิ้งกือ
มาไปเลย
ปิ้งเลยนะ เดี๋ยวไปล้างแกะให้กัน
ไปล้างตะไคร้นี่ให้หน่อย เนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือตำแตงตำถั่วเองเลยครับ เช้านี้ลุงเด่นหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวให้น้องฝ้ายไปคั่วแมงรอ
เอา เดี๋ยวนี้นี่ก็มีลุงเด่นสองตัว เอาไปปอก
เมื่อคืนมันออกเยอะนะครับ
อยู่หลัง
เมื่อคืนตี 2 ผมออกมาเก็บได้หน่อยหนึ่ง โอ้ นี่มันยายก็ตาไม่ดีครับ เก็บดีๆนะ ตั้งใจดูดีๆนะครับ นี่คือมดดำนะ กินไม่ได้ครับ อย่างนี้ไหมมดดำ นี่มดดำ
ตกใจหมด อึ่งก็มี
เออ อึ่งก็มี 3 โล ดำ คนไม่เคยกินก็ไม่เคยกินเนาะ ตำน้ำพริกครับ ตำน้ำพริกแมงมันนะ สุดยอดเมนู ของกินตามฤดูกาลครับ เอาละครับ มา ปิ้งปลากินก่อน นี่เดี๋ยวโชว์ปลาหน่อย นี่ปลา
ปลากด
1 กิโลกว่า นี่ปลากดจากน้ำโขง ใส่เลย
ตรงนู้นก็มีอีก
ปลาใหม่ๆ ปิ้งกับตำบักถั่ว พริกเผ็ดๆ ใส่มะกอกไปด้วย โอ้ มีแต่มีแฮงบอ
เอา เบียดกันอยู่เอาเด้อ
อันนี้ปลาขยงเนี่ย
โอ้ ตายละ จิ้มมือ
ปลาขยง นี่ปลากดนะ นี่ปลากดอยู่ มันมีปลาขยงตัวหนึ่งนะ เออ นี่มั้งปลาขยง นี่ปลาขยง เออย่างไฟอ่อนๆไปครับ นี่ คั่วหอมขนาดเลย
ขนาดไม่ได้ใส่น้ำมันมันยังมันเลย
มันเนาะ
มาเดี๋ยวกินข้าว กินข้าว
หอม หอม จิ้ม จิ้ม
แซ่บแล้วเนี่ย
อาหารฤดูฝน
โอ้ เวลาไปคั่วมาตัวพอง
ตัวมันใหญ่นี่เนาะ ไม่ต้องทอด
แซ่บ
เผ็ดเลยนี่ พริกยอดสน กระเทียมลาว ยายตักเลย ตักใส่จานเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันละ ตำแป๊บเดียว ตำบักถั่วเผ็ดๆ มีมะกอกด้วย มะกอกฟิตไว้ ถึงเวลามาก็
อุ้ย
กินไหว เธอมาดูดิ มันเผ็ดไหมเนี่ย
ยายเอาตัวนั้นออกให้แน่
หยังอ่ะ
เฮ้ย ย่าน
มันมากับแมงมันเมื่อกี้เอาออก ยายเก็บมาใส่กะละมังมา
เบิ่งพริกลุงเด่นเครื่องโคกกระโลน
กินได้ไหมเนี่ย เผ็ดไปไหม
เผ็ดสิ
ไม่รู้อะ หิวข้าวอะ
ตักออกได้ มันไปกินพร้อมกับน้ำตาเด้
ออกไปแล้ว ถั่วล้างมาแล้วเด้อ ถั่ว ต นี้เลย ใส่ปลาแดก แซ่บใส่ปลาแดกใส่มะกอกเข้าไปใส่มะเขือเทศเข้าไป พริกทะลักกับพริกทะลัก เผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปน้อยหนึ่งนะ น้ำตาลมะพร้าว เดี๋ยวก็ใส่มะเขือเทศเข้าไป
บีบักเก้าใส่ปลาแดก แทบ
ใส่มะเขือเทศเข้าไปเลย ใส่3ลูกเลยมันหวานมันเปรี้ยวดี สีจะได้สวยๆครับ กินกับปิ้งปลากับซุปที่แซ่บของความแซ่บแล้วนี่ นี่สำคัญที่สุดเลยนี่ นี่เลย ปลาร้าอีสานแท้ๆปลากดปลาเข็งน้อย นี่ ใส่ไปเยอะๆเลย โอ้น้ำลายแตก
<laughs> สิบ่เค็มสวัสดี
เข้มแล้วก็มะกอกไปด้วย2ลูก ใส่มะกอก มะนาวนี่ฝานเป็นอย่างนี้เลยใส่ไปเลย
อืม <coughs>
กลิ่นมะนาวขึ้นมาแล้วครับ
น้ำลาย
ใส่เยอะหรือก็จะขมเฟื่อนไป บีบใส่ด้วยหน่อยนึง เมนูพวกนี้มันต้องใส่มะนาวเยอะนะ มันเปรี้ยวไวครับ
อือหือหอมมาก
มะนาวตำไปด้วยเลย ปิดท้ายด้วยผงนัวก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้วหิวข้าวยอดละชิมละ
แซ่บแล้วปะ
ชิมแล้วแม่นละ คักๆละ โถมาแล้วครับ ปิ้งปลากด ตำถั่วเผ็ดๆแล้วก็มี อาหารตามฤดูกาลจริงครับคั่วแมงมันนี่ ต้มอึ่ง
<laughs>
ลาบคั่วก็มี
มานั่งกินก่อน
กินอะไรก่อนดี มาหน่อยกินข้าวกัน
มานั่งกินสักข้าวกันเนี่ย
มาออกคลิปกับลุงเด่นก็เนี่ย
กินข้าวกินข้าว
สวัสดีครับคุณเด่นสวัสดีสวัสดี
มามา
สวัสดีมากลับบ้านมาได้ก็เลยต้องขอนอนลุงเด่น
มาของโปรดแล้วไม่
โอ้ลุงเด่นฮอตขนาดนี้เฮียออกนะครับ อืมสุดยอดเลย
เล่นกับไฟมา
แมงมัน
นี่กินยี่
กับ
เนาะ3ตัว
อืม
ห้ามเกินนั่นนะ ห้ามเกินสามตัว
ห้ามเกิน 3 ตัว
เมื่อคืนเขาเก็บเนี่ยได้เยอะนะนี่เดี๋ยว
ประมาณเนี้ย
อ๋อประมาณนี้เลยเหรอเก็บกับโรงเรียนตี 2 ครับเมื่อคืน
อันนี้อันไปเก็บอันนั่น เก็บอยู่บ้านเอาไปบ้าน
เอาอย่างกินเลยเขาเด้อนี่
อืม
ปากกดดู
นั่นเอาอัน
ใครถูกต้อง
อืม
น่ะนี่ปลาไข่
ที่โรงเรียนไปงมมาแต่ว่านะ
งมอยู่ตลาดเนี่ย
อืม อืม มัน
ข้าวฮ้อน
ต้มอึ่ง แซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บปีแรกเลยอะที่จะกิน
ลองกินดูหน่อยกินปิ้งปลาแล้วตำถั่ว
ตำกินกินน้ำกันก็
ครับอืม
เนาะ
ครับ
มันแซ่
อ่ะอ่ะ
อืมแซ่บ
บหลายๆ
อ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บหน่อย
คน
ตำถั่วนี่ได้เนอะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
โอ้โหปลาแดกเนาะไม่เห็นแล้วกินช่วยละ
เออเอาแมงมันออกมาไว้พี่เพราะว่าทางไอ้น้อยมี
กินช่วยกินช่วย
เออ
อืม
อืม
นี่ไงตำถั่วโรงเรียน
หม้อปลาร้าปลาแดกอ่ะ
ปลาร้าอีสานแท้ๆแล้วก็
หม้อ
แบบบ้านๆ
อืม ว่าจะกลับไปบ้านนะเมื่อคืนแล้วติด หาแมงมันกับลุงเด่นถึงตี 2ก็เลยกลับบ้าน
นะ
หาไม่มันกันตีสองเมื่อคืนนี่
ไม่ได้
เออคักก็ยังนี่เนาะ
หา แมงมัน หาแมงมันถึงตี 2ลุงเด่นบอกไม่ไหวแล้วหายแล้วสามรอบนะโรงเรียนเนาะ
ไล่แขกเมื่อคืนนี่
หาแมงมัน
แขกอยู่แต่ว่าเจ้าของบ้านอยู่ไม่ไหว <laughs> ตีสองกว่า
มาหาแมงมันกับลุงเด่นเนาะ
นี่
กันแทนที่ใส่เพิ่นนอนอยู่เฮียนเฮาเนาะ
กำนี่สามนี่สี่ตัว
อืม
เนาะสูงสุดเนาะลิมิตเนาะ สี่ตัว เข้ากันห้อน เนาะขนาด นี่ ปรากฏ
ปรากฏจริงเรียนไปหามาเมื่อวานเนาะ
หวานขนาดเลย
ได้ใครเรียกกินตัวนั่น
อือหือใครหนาใครตัวนี้
กิโล 80 บาทแล้วน้อยวันเนาะ
มัน
อืม
ฝนมันตกมันเลยสิว่างใคร
การขายถูกมากเลยอำเภอเทิงอ่ะ
พยายามอะไร
แพงอะไรอ่ะเทิงเลย เทิงแล้ว
ไม่ยานะ
มันจะไม่ยาพูดอ่ะการตีเราเข้าไปข้างแรก
อ๋อ ครับ
ปึ้ง ข้าวเหนียวปิ้งปลาแมงมันต้มอึ่งมันดูต้มอึ่งอ่ะ
อืม
อึ่งไข่นะเนี่ย ยายต้มอึ่ง
โอ้ปรุงไข่
ปาด <laughs> อุ่งปุ่งอยู่อันนี้
พูดติง
ห้องใหญ่เลย
ก็โตอันแม่เบิ่งคลิปเมื่อคืนเนี่ยเขา
มาแม่น
อืม
อัน เขากินอันอึ้งสื่ออึ้งม่าน ออกคลิป ตัวละ100ห้าตัว 590 บาท
อ่าอ๋อ ตัวละร้อยอะเนาะร้อยกว่าบาทอีกอะ
100 กว่าบาทไหม
อึ้ง ขายแพงเนี่ย
ขายแพง
เพราะว่าเขาขายเป็นโลแล้วมันตัวใหญ่เนาะ
นั่นเล่เพิ่งไปอีสานมานั่นเล่ซื้อมา กิโลละ500 บาทตลาดไดโนเสาร์
ป้าด
ตลาดเนี่ยซื้อมา5 กิโล 2,500นั่นเล่ซื้อมา
เจ้าเขาเอามาเฮ็ดแกงตัวละ100
อืมอืม
กว่าบาทป้าโถสันน่ะมันเป็นตะลุ่ยแต่ว่า
ครับ
อยากไปด้านนั้นเนาะ
ซั่น
ด้านที่ลากรถติ๊กต็อกมาเล่นไหม
ห้าตัว
<laughs> ด่าน
ร้านอะไรนะ
ห้าตัว 590 ว่านี่ไหมป้าโถ
ด่านอะไรนะด่านด่านผู้ดูเหรอ ไม่ใช่ด่านอะไร
สนามเหรอด้านประจำวัดของประเทศ
แล้วใต้ ปากเซีย เมืองคูซูมา ด่านอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เขาก็ทักมาหานะอย่า ออกและเด้อเฮ็ดเพาะก็ออกและเด้อ มายามแน่เพิ่นว่า
อืม
เหมาะแซ่บ
ชิมไข่ทั้งหมด
ๆเนื้อ
มีบ่เบิ่งดีๆเด้อ
อืมเป็น
มันไม่
ไข่แมงเม่า
ตักดูแมงเม่าเต็มเลย
เพราะว่ามันขังไว้โดนนะเลยก็สิมาถึง
อ๋อ
มันกินไปหมดแล้ว
โอ้อันนี้มาจากไซนี่ครับ
เนื้อหวานมาก ปลาแม่น้ำจริงๆครับแล้วก็หมักกับเกลือ
อีสาน
กินกับตำมะทั่ว สีมันละ นี่เปิดร้านอาหารได้แล้วเนี่ย ตำทั่ววันนี้บอกเลยว่าเปิดร้านอาหารได้
โอ้สุดยอดเลย
ใช่เลยถ้าตำอย่างนี้ถ้าตำรสชาติอย่างนี้นะ
อืม
มีลูกค้าแน่
ตำได้โคกเดียวอะไรมั้ง
นี่
อุ้ย
ปลาดุกน้อย
อ๋อ
อืม
ดึกหน่อยเลย
อืมมัน
เหมาะเหมาะเหมาะ
<laughs> เค็มๆมันๆแซ่บ
ถึงฤดูกาลมันก็เก็บประกอบไว้เนาะ ไปขายตำ ไปขายตำ ตำมะทั่วหรือยัง ตำมะทั่วครัวลุงเด่น ต้องใช้ปลาร้าอย่างนี้จริงๆ
ใส่กับปลาร้าเนาะ เหมาะอืมอร่อย
ปลาร้าอีสานแท้ๆ
สด
เหมือนว่ากินข้าวเที่ยงวันนี้กินให้แบบนี่ไปเลย
ใช่ใช่ตัวเดียว
ปลา
เอาต้องห้อนๆแบบนี้
ว่าหันปัดบักใหญ่เริ่มลดลงละ <laughs> เริ่มปัดน้อยลงละ
งานน้องก็บอก
อืม
โอ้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 
อืม แซ่บ
เกินข้าวแล้วหกโตพุ่น
ข้าวมาคำแบบ
ทำเพื่อได้คำที่กี่ตัว
ห้ามเกินสี่
ห้ามกดตี
อ่ะมันจะเป็นอะไรถ้าเกิดนั่นลามไป
จะโดนตีมือ
มันจะร้อนตีมือ มันเปลือง
อ๋อ
มันหายาก
กุศโลบายเหรอ
ตีตัวนี้ก็10 บาทแล้วนะน้อย
ฮะ
กิโล1,800
แม่ไปตลาดอันบ้านสิไปบ้านนั้นบ้านตลาดบ้านไม้ไหมเขาอันกองนี่สีเลี้ยนโตเด้
อืม
น่าเป็นตัวได้ป่ะ
กองละอัน บ่มันสิเลี้ยนแม่นละเป็นกองไหมกองละ30
นับตัวได้อยู่อ่ะ
นับโตได้ไหมป้าโตเข้าเจ้า
อืม
ขายแพงป่านนี้ตัวนี้วะ เขาเจ้าสิเป็นกองใส่อันเป็นกองเป็นกอง
กินแค่ตัวก็ได้
<laughs> เจอบ่อยเจ็บ
นั่นแหละแห่งเปลือง
รับแต่เนี่ย สุดยอดเลย
เขาหัน
ผู้ใดมีเราไปขุดมันเนาะปีหน้าก็บ่ได้กินนะบ่ต้องขุดมัน
อืม
แต่ว่าอันรู้มองอัน
เหมาะขนาดเนอะ
กิ่วเจ็บนี่บ่คือสิบ่มีผู้ใดไปกล้าไปขุด
อืม
สิมีตลอดแหละ
คนขุดกับ ถ้าเขาขุดเขาจะเอาไข่มันกันแต่น้อย
อืม
อ๋อ
อ่ะเรากินข้าว
ขอบคุณหน้าแรงเนาะเดี๋ยวเนาะ
นะใช่ ก่อนที่มันจะออกเนี่ย
อ๋อที่เขาไปคุ้นลึกๆอะนะ
อืม
ไข่มัน
อ๋อ
ที่เฮาไปนวดอันที่เฮาไปนวดพุ่นแล้วเขาเจ้า
อ๋อที่เขาคุ้น
งั้นไข่มันไง
หา ขุดจากป้าถ้าแม่นเฮานี่
โอ้
ไข่ก็กิโล2,000นะ
อ่า
คันเฮานี่หยุดแล้วที่อันข้ามหนทางแหม
ไข่นะ
แมน
ขุดจากหนทางไปแหมคันแม่นเฮานี่บ่ขุดเลย
ครับรู้มันลึกเนาะ
เขาเจ้านำจนนะพ่อแหม เอาไม้แง่หู้ไปแง่หู้ไปขุดไป แม่นไกลๆเนาะ
หวานโอเค
หาหู้บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดไปแน่เขา
อืม
อืม
เจ้าก็เอาไม้
ครับพุดแน่แน่แน่
แง่แง่เออ
มันมากครับอร่อยมาก
อืมอร่อยไว้แห้
กินข้าวกับมดอ่ะ
เว เวลาไปขัวม่านพ่องขึ้นเนาะ
นะ กับหมดทั่ววันนี้กับ หน้าตาก็ออกอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะว่ามันใส่มะกอกมันเลยสีเศร้าๆ
ใส่อยู่เนาะ
นี่นะแต่
มันกระลำเนาะมันแซ่บดีเนาะ
แต่มะกอกสีมันจะออกเศร้าๆแต่รสชาติมันไม่เศร้าอ่ะรสชาติมันร่าเริง
ยายเด็ดหัวอันปลาดุกอันนั้น
ต้มอึ่งไข่
เด็ดหัวเอาเด้อบ้าหัว
นี่ว่าแม่นที่มันน่ะไปหาหมออยู่นี่เสียเงิน500ปลานี่ตัว
ปลาติดข้อเนาะ
กลาง
กลางตรงข้าง
เงียงมัน
อืม มาเด้อ FC เด้อ
เข้ากับปลาแดก
อืมไป
โอ้เหงื่อแตกเลยเว้ย
เค็มๆมัน
อึ่งนี่เห็นเป็นตะข้าวเนาะแต่
ครับ
อื
ว่าไปกินแล้วบ่
ม
แซ่บนะ
เฮาเห็นโตมันปะต้มนี่หอม
อืม
อืม
หอม
หอม
หอมหอมไข่ก็หอมโตก็หอมเด้อึ่งอันนี้
เปรี้ยวเปรี้ยวส้มส้มเหมาะอืม น่ามาก
เตียบอกว่าข่อยอยากกินต้มอึ่ง ปีนี้แต่ว่าข่อยบ่กล้ากิน
อืม อ่า
ยาย
แกลื่นเลยอ่ะ
ลีวานไปซื้ออึ่งเนาะมีแต่ตัวไข่ต้มจังซี่แต่กี้บ่กินเด้
อืม อืมเหมาะเหมาะเหมาะแซ่บแซ่บครับ
อ่า
แต่กี้บ่กินบัดเพิ่นได้มาซิมนี่ บ่มีผู้ใดได้กินนำเลยแหล้วว่าซั่น
อืม
แซ่บแฮง
แซ่บแฮง
แสบแท้แสบแท้ นี่พริกปลากดกับลูกไข่
อืมไข่
ไข่ปลากดครับ
ไข่ลูกโตได้ไหม
อืม
หน้าไข่เนาะหน้าว่าง
สุดยอดสุดติงครับกับข้าวมื้อนี้ถือว่า perfect มาก โอ้กินข้าวอิ่มมากครับวันนี้อร่อยมากเลยกับข้าวถูกใจลุงเด่นมากครับ เดี๋ยวตอนสายๆนี้มาดูก่อนบรรยากาศ ที่เชียงรายครับวันนี้ ท้องฟ้า เหมือนมีเมฆก้อนใหญ่โอ้โห ฝนก็ ตกนิดๆนะเป็นบางจุดครับตอนนี้เริ่มเหมือนจะเริ่มจะตกอีกแล้วนะ บรรยากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใสแล้วนะครับทุกวันนี้ใครมาเที่ยวเชียงรายก็ มาเที่ยวกันได้เลยอากาศดีมากนะครับนะเราจะมีการเดินทางของลุงเด่น จะเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะรออีกสัก4 3 4 5 วันครับเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาผู้จัดการส่วนตัวไป backpacker นะ จะไป backpacker กันจะไปไหนต้องรอติดตามครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะขับรถไปแล้วเราก็จะไป backpacker กันในช่วงฤดูฝนครับ พูดเสร็จนี่ไปสั่งชุดกันฝนดีๆสักตัวก่อนนะครับบรรยากาศเป็นยังไงเนาะมาแล้วครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวป่าน้อยจะพาไปเที่ยวต่อ
สวัสดีครับไปเที่ยวไหนดี
ไปเที่ยวทำงานด้วยไงฝนจะตก
เหรอ อ๋อ
ไปหากินอะไรอย่างแซ่บๆโอ้
ขำไหมลุงเด่นเมื่อคืนขำไหม มือสั่นมือสั่น
หัวจะปวด
ฮะ
หัวจะปวดครับตอนนี้
ถอนไหม ถอนสักหน่อยไหม
วันนี้ต้องฝังอย่างเดียวถอนนอนไปไว้ต้องฝัง
เหรอ ผมพกมาด้วยนะถอนสักหน่อยไหม ผมไป
จะไปท้านะ
ฮะ
อย่าไปท้านะ
ลุงเด่นจะถอนจริงเหรอผมพกมานะ
เดี๋ยว ไปนั่งริมโขงดีกว่าไป
ผมพกแหนบมา
โอ้
ไว้นึกว่าลุงเด่นจะถอน
ถอนนวดเหรอ
ใช่เอาลุงเด่น
โอ้ตายละเดี๋ยวขี่รถ
คนละอย่างเลย
Fortuner ขี่รถใหม่เขาดีกว่า
อ๋อเก่าแล้ว
หนัก ขี่รถใหม่ก่อนนะ Fortuner GR Sport เหรอตัวอะไรนะน้อยเนี่ย
GR Sport ครับ
GR Sport นะโอ้ยรถใหม่นี่ขี่ดีจริงเลย
ฮะ โอ้เก่าไปแล้วเก่าไปแล้ว
กำลังมองหารถอยู่
โอ้
ไม่ใช่มองหารถอย่างเดียวมองหาเงินก่อน
มองหาเงิน
กำลังมองหาเงินโอ้ย GR Sport โอ้มีลำโพง
โอ้มีเครื่อง
มานี่มีลำโพง JBL ด้วยเหรอ
มีลำโพงพร้อมนอนครับเนี่ยก็รถนอนเหมือนกันนะเนี่ยกระโปรงกระเป๋าลำโพงกระติกน้ำนะ
นอนคนเดียวก็ไม่บาดเลยหรอก
ถุงยางไอ้ไม่ถุงไอ้ไม่ถุงยางผู้ผิดไอ้ถุงไอ้
ทิชชู่เปียก
ที่ชูเปียก ไปพูดอะไรไปเรื่อยนะเรา
มองหาอยู่น้อยก็บอกว่ารถรุ่นนี้เติมน้ำมันเต็มถังนะครับ
ครับผม ไประยอง
ขี่ต้นเต็มถังเนี่ยขี่โอ้ทำไมอ้วนยังเลยวะเสื้อตรงนี้ใส่แล้วอ้วนยังเลย
ฮะ เหรอครับอ๋อ
ไป
นึกว่านั่งรถแล้วทำให้
เขาบอกน้อยบอกว่ารถคันนี้เติมน้ำมันเต็มถังจากเชียงรายเนี่ยขี่ไปถึงระยองอ่ะ
ครับพอดีเลย
กี่ลิตรนะ
ประมาณ75มั้ง70หรือ75นี่แหละไม่
75 ลิตรขี่จากเชียงรายถึงระยองกี่กิโล1,100
มาก ประมาณพันนะครับประมาณพัน
ก็ประหยัดนะ
ก็กิโล ประหยัดขนาดว่าผมขับดูนะไม่ได้ขับ
รถ Fortuner ลุงเด่นนี่เติมเต็มถังนี่เลยนครสวรรค์ก็หมดแล้วนะ
Fortuner คันไหนอะ
คัน
คันดำใช่ไหมครับ
ทุกคันอ่ะที่เคย
อ๋อ
ฟอร์ดก็ฟอร์ดอ่ะ
โอ้ฟอร์ดนี่ยิ่งเยอะกว่าใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ถึงนะไม่ถึงกรุงเทพอ่ะเต็มถังเนี่ย
เลยครับ
รถตู้นี่เติมเต็มถังนี่1,600เนี่ยนะ ถึง1,600นี่เติม1,600จากเชียงรายเนี่ย นครสวรรค์ก็หมดแล้วเลยนครสวรรค์ไปนิดนึงนครสวรรค์นี่ก็หมดแล้วไม่ถึงกรุงเทพครับ
ลุงเด่นก็เพิ่งจะกลับจากลาวมาใช่ไหมลืมอะไรไหมครับถ้าลืมผมจะช่วยไปเอา
ไปไหม
ฮะลืมอะไรไหม
น้อยว่าอยากเห็นโรงเรียนไปเที่ยวลาวไปบ้านคนเมืองไปบ้านคนลาวยวนอยากไปเอาอ่ะ
อ๋อ ยากอยู่อะยากอยู่
รอบนี้ไปเราไปทำกับข้าวบ้านเขาดีๆไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ตรงมาก่อน
อ๋อไปทางไหนไปทางนี้นะ สงสัยลุงเด่นจะลืมไตไว้มั้งต้องไปตามหามั้ง
ไตหาความรักเหรอ
ไตหาหัวจาม ตามหาหัวใจ
<laughs> มุกไหน
<laughs> มุกอะไร มุกเสี่ยวน้องไหน เราจะไปไหนยังไม่รู้เลยลุงเด่น
ไปมุ่งหน้าไป
อ๋อมุ่งหน้าไปเรื่อยนะ
เรื่อยๆแล้วจะบอกเดี๋ยวจะชี้เองเดี๋ยว
อ๋อครับ
จะชี้ให้ว่าจะไปไหน
ไปตามหาช้างเผือก
วันนี้ภารกิจไปตามหาช้างเผือกครับวันนี้ภารกิจเรา
ตามภารกิจไปตามหาช้างเผือก
ไปแวะร้านสะดวกซื้อกินซุปไก่สัก
เหรอ
เฮ้ยกินเผือกร้านนี้อร่อยโคตรอร่อยเลย
โอ้
ยังกินไหม
เผือกเฉยๆเนี่ยนะเผือกจริงๆเหรอ
ไม่รู้น้องฝ้ายมาซื้อวันนั้นอร่อยมากเลยเนี่ย
ผมนึกว่าช้างเผือก
เรามาดูไปดูเจ้านี้แต่อร่อย เผือกเขาแก้ว25 บาทอร่อยมาก แล้วก็ชาเขียวก็อร่อยชา
อ๋อหมายถึงว่าน้ำใช่ไหม
เออกินไหมนั่นร้านเนี้ย
ไปส่ง
เอออร่อยจริงครับขายถูกแล้วก็อร่อยมากบ้านลงหวายนี่แหละ เดี๋ยวไปกินน้ำเผือกดีกว่า
นึกว่าไปตามหาช้างเผือก
อยาก
<laughs>
ไปไหมล่ะ
ตามที่ลาวไหม
เดี๋ยวตามที่เรา
ตอนนั้นเราอย่าบอกใครก็แล้วกันนะ
อย่าบอกใครว่าเราจะไปอ่ะ
อย่าบอกใครว่าเราจะไปตามหาช้างเผือก
ถามที่บ้านดูเลยเออ
จะบอกว่าไปทำงานนะครับ
ใครมาบ้านหลังหวายเรามาชิมด้วยนะผมว่าคาเฟ่ดังๆอ่ะต้องมาซื้อลิขสิทธิ์ จากที่นี่ อร่อยอร่อยกว่าคาเฟ่ดังๆอีก
สูตรเขาทำเองใช่ไหม
ใช่
ต้องซื้อถึงกับซื้อลิขสิทธิ์เลยเหรอ
ต้องใครมาบ้านหลังหวายหรือว่าใครจะเปิดร้านขายน้ำเนี่ยน้ำปั่นเนี่ยลองมาซื้อร้านนี้ดู ผมไปกินอะไรวะคาเฟ่
อืม
ไม่สู้ร้านนี้หรอกร้านนี้เขาอร่อยจริงนะ เดี๋ยวพาไปดู น้อยๆแต่ว่ารสชาติไม่น้อยนะ เห็นน้องฝ้ายมาซื้อกันก่อนนะอย่างอื่นก็น่าจะอร่อยเดี๋ยวผมซื้อไม่เป็นเอา อะไรนะ เผือกครับเผือก เอาเผือกครับเผือก แล้วกินอะไรชาเขียวอะไรนี้ เอาเผือก
เอาเผือก
เออเอาเผือก เห็นฝ้ายสั่งเผือกอร่อย กาแฟก็มี
กาแฟสดก็มีค่ะ
ชาเขาก็ดีนะมันนั่งกินไปทีไม่หลับคือไม่หลับถึงตี 3นั่นแหละ
คึกเลยเหรอ
โอ้นอนไม่กินครึ่งแก้วนอนไม่หลับเลย
คึกกับใครเนี่ย คนเดียว
คนเดียว
อ๋อ คือแล้วคึก
มี M150 ปั่นปีโป้เอาไว้เนี่ยแปลกดีนะ
เอา
เนี่ยเอาไว้น้อยเอาไงไหม
ผมเอา ครับ
M150 ปั่นปีโป้
เพราะว่าไม่อยากเอาชาเดี๋ยวกลัวจะคึกเหมือนลุงเด่น
M150 ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
เอาเลย นอนคนเดียวซะด้วยเดี๋ยวคึกอีกยุ่งเลย
เออไม่รู้นะ
เดี๋ยวยุ่งเลยเดี๋ยวคึกอีก
ทำนี่หน่อยทำตัวดีๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวต่างประเทศ
ของครับ ของครับ เดี๋ยวจะพาไป
รอขายที่กันน้อยสักแปลงกันนะ
วันนี้ไปเซิร์ฟไปก่อนไปดูไว้ก่อน อนาคตเราลากยาวนะครับเชียงราย ก็คือลาวเหนือลาวใต้ไปเลยเนาะ12 วันพอดีไหม
กะว่าไปทำงานเลยเหรอ
อ๋อครับลูปนึงพอดีอะครับ
แล้วก็แยกทางกันที่ลาวใต้เลยนะ
แรกก็เหมือนเมื่อก่อนนะแยกทางตรงที่ไอ้
ปากเซนะ
ปากเซ
เฮ้ยปีนี้เอายาวกว่านั้นไงไปลาวเข้าเขมรต่อเลย เอาไหม
12 วันพอไหม
พอ
อ๋อ
เราไม่ต้องอยู่ลาวนานเราไปเขมรไป
ปีหน้าดีกว่าปีหน้า ปีนี้วัน นะเกือบหมดแล้วมาทุกเดือนละ
รอบนี้มากี่วัน
เดือนหน้าก็จะมาอีกกันเนี่ย
รอบนี้มากี่วัน
รอบนี้มา12 วัน เดือนหน้าก็มาอีก
เดี๋ยวให้ดูน้ำเขาหน่อย นี่เผือกไปแล้วครับ แก้วเท่าไหร่ครับนี่
20 บาทค่ะ
แก้ว 20 บาท รสชาติอร่อยเลยนะนี่คือ
สีม่วงนะ
แล้วเขาก็มีวิปครีมอยู่ด้านบน
เป็นฟองนมปั่น
ฟองนมปั่นอ๋อไม่ใช่วิปครีมฟองนมปั่นถ้าเพิ่มวิปครีมก็อีก10 บาท อันนี้ฟองนมปั่นนี่ไม่เสียรสชาติดีมาก
เอาอะไรที่ปีโป้
ปีโป้ M150 ปั่นปีโป้
ปีโป้นมสดปั่นกับ M100 M100 ปีโป้ปั่น
เข้มข้นมากครับ
M100 ปีโป้
กินเหมือนเด็กเลยเนาะ M150 ปั่นปีโป้
เหลือหน้าตาจะได้
แล้วจะไปเที่ยว แล้วจะไปเที่ยว
จะเที่ยวไหนจะไปเที่ยวไหน
กินแบบเด็กๆอ่ะเอา M150 ปั่นธรรมดาก็ไม่ต้องใส่ปีโป้ได้ไหม
ใส่ปีโป้ได้ค่ะ
เอาใส่ครับใส่เดี๋ยวเขาจะไม่อร่อย
ก็เห็นมันเป็นเมนูเนี่ยนะ
หน้าตา
เมนู
หน้าตา
บ้องแบ๊วเหรอ
หน้าตาอย่างนี้กิน M150 ปั่นปีโป้
ตอนแรกสั่งเหมือนโหดใช่ไหมครับ M150 ปั่นปีโป้
มาถึงว่าพี่
บ้องแบ๊วเลย
M150 ปั่นปีโป้นะ จบเลย
น้องแรกมาอย่าง
ลงรถมาแบบพี่ M150 ปั่นปีโป้นะ
มาอย่างโหดตอนแรกสุดท้ายมาปั่น
อยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้เนี่ยแต่อันนี้อร่อยมากนะบอกไว้ก่อนนี่โอ้แก้ว20แต่ว่าคุณภาพเกิน
20 บาทสวยนะ
อ๋อใส่นมสดแล้วก็รสชาติดีมากรสชาติคือแบบเข้มข้นเขาไม่ได้เขาห่วงไม่ห่วงเครื่องอ่ะใครไปทำคาเฟ่ลองแอบมาชิมได้ถ้าสนใจก็ซื้อสูตรเข้าไปผมไปกินที่อื่นแล้วบางทีก็เข้มข้นน้อยบางทีก็หวานอย่างเดียวบางทีก็ไม่อะไรไม่รู้แต่ว่านี่ร้านนี้เล็กๆแต่ว่าดีครับ
เมื่อคืนมาเก็บแมงมันบ้านลุงเด่นอ่ะขำมากเลยนะเนี่ย
เก็บแมงมันบ้าอะไรตี 2
ก็มันออกตี 2เนาะแมงมัน
เก็บแมงมันอะไรไม่รู้ตับร้อนหมดแล้วเนี่ย
เก็บแมงมันบ้านลุงเด่น
เก็บแมงมันในบาร์ลับเก็บแมงมันในบาร์ลับแบบ
ชวนผอมานะ
คือนี่
ไอเราเกรงใจผอกลัวที่เกรงใจว่ากลัวเขาจะเมาเอาไปเอามาผอแข็งกว่าเราอีก ไอเรากลายเป็นแบบว่า
เจ้าของบ้านขอตัวเจ้าของบ้านขอตัวก่อนนะครับขอตัวก่อนนะครับเจ้าของบ้าน
ผอแข็งเกินอ่ะ
กี่บาทครับ
M100 30ค่ะ
อ๋อ M130 อ่ะ
50อันนั้น20ใช่ปะ
ครับ thank you พาไปเที่ยวด้วยเลี้ยงน้ำปั่นด้วย ใครมาเชียงรุ้งก็แวะมาชิมดูครับ ไป เดี๋ยวลุงเด่นกับน้อยกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานกันต่อนะครับ ติดตามภารกิจในการเดินทางของเรา ใครอยากเห็นลุงเด่นกับน้อยไปตะลุยลาวแบบ EP แบบสั้นๆนะ ลองรอติดตาม อาจจะมีการเดินทางพาไปกิน
ลุงเด่นมาดูนี่ก่อน
ปิ้งเป็ด
ปั่นปีโป้นี่คืออย่างนี้ ดึง
ไหน ไหน ไหน
ดึง อ๋อ ก็คือปั่นแต่ปีโป้ไง
อ๋อ M150 ปั่นปีโป้
M150 ปั่น อ๋อ ปีโป้อยู่นี่
ปีโป้ข้างในก็ปั่น
อ๋อ ปีโป้ข้างในก็มี อ๋อ โอ้ แถมแสดงว่ามีตรงนี้ด้วย ดึงๆ อ่ะ น่ารักอ่ะ
โอ้โห เข้ากับหน้าตาหน่อย
เดี๋ยวก็ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ น่าเกลียด
หน้าตา ลงรถมาสั่ง M100 อย่างดี ใส่ปีโป้
ดึง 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 ดึง
บอกแล้วว่ารสชาติดี smooth มาก นุ่มมาก อร่อย มีแรงมาก อร่อยมาก แก้ว 20 บาทครับ อร่อยนะ ลองมาชิม ลองมาชิม ไม่เชื่อลองมาชิม
ลองกินเลย คือทั้งคืนนะ ลุงเด่น
จะเปิดประตูให้ลุงเด่นด้วยเหรอ โอ้ ดีนะ ขอบคุณนะครับ โอ้โห นี่ <laughs> ไป ไป เดี๋ยวเดินทางกับน้อยต่อนะครับ จะไปไหนรอติดตามภารกิจการเดินทางของเราครับ เดี๋ยวจะพาน้อยไปเที่ยวลาว ไปกินข้าวลาวสัก 3-4 วัน ยังไงต้องรอติดตามภารกิจนะ อาจจะนะ
ไปหา ไปตามหา
อาจจะ ไปกินเลือดแปลง ไปกินปิ้งเป็ด
หำแบ้
ปิ้งแบ้
แต่ถ้าทางนี้นี่ต้องเป็นปิ้งไก่ เออ เป็ดเนาะ ปิ้งเป็ดเนาะ ลาวเหนือ
โอ้ อร่อยเลย ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
บาย
ไป ไป ไป
สวัสดีครับ